มาพี่ลงก่อน
ได้
จัว อืม
อ่า ดูบาปะทะ
เบมายังไม่เติมของใหม่
คางเงเบดมาจะไม่เติม
อืม
ของใหม่อยู่ไหนยังไม่เติม
ไลท์ จัว
ไม่มี
ผ่านเทิร์น
จัวไม่ขึ้นเยอะเว้ย
ช่วงนี้ไม่มีข้อเติมของทุกคนจะมีตังค์
ไม่มีเพราะไม่มีตังค์ไปชิว
คลิกชิวไปแล้ว
ตีฮิตจัวแปดพัน
ไม่กัด โอ้โห
ชี้พลัง ฮิตจัวโอ้ย มือเป็น
จบยัง
จบเทิร์นมือเป็นลาน
จั่ว
อืม
มือเป็นลาน
ไหน
อืม
อีกแล้ว
ไล่
จัวได้อีกแล้ว
ช่องเรียนช่องหาแล้วช่องเรียน
โอ้โห
อืม
ของพร้อมเล่นอะบอกเลย
ยืมแปดพัน
แต่กล่องนี้
พี่ตัดผมมันพี่ตัดทรงผมมัน
พอ
ถูกแล้ว
ตีอะพี่ มันตีตี
โอ้เบบี้โกเธอเรียน
ไม่อันนี้ทรงเห็ด
เฮ้ยเอาเว้ย
แปดพัน
เห็ดชัด
แห่เว้ยก็แห่
เรียนเดียว
เอาไป
แมนตี
เข้า เข้าเลย
โอ้ยฮิวฟื้นฟูกัน
อยู่เว้ย ฮันโซ
จบเทิร์น
จั่ว
ๆโอเคพะพยายามวางดาวไม่ติดกันหน่อยแล้วกันนะ
ก็จะสุดฮะ ได้วันหนึ่งวันหนึ่งโซนหนึ่ง
อ่า
โยนหนึ่งบวกหกพัน
เมื่อไหร่จะหาขาตั้งกล้องได้สักทีวะเนี่ย
ไปเลยวันการ์ดสิบห้า
เนี่ยอาตมาต้องซื้อเองใช่ไหมเนี่ย
สิบห้าได้เดียวใช่ไหม
ตอนนี้เอาขาการ์ดดีกว่า
หืม
กาดปะล่ะ
อ่า
ตอนนี้เอาขาการ์ดดีกว่า
สองหมื่น
มิดไหม
เดี๋ยวขาตั้งกล้องพิเศษ
ห้ายี่ห้าอันนี้สามเก้าเอ้ย อันนี้ยี่สิบเก้ามิลละ
พี่รู้สึกผิดมาก
อะมา
ที่พี่ไปเฮดบัตเตอร์เขาอะ
ผ่านละ
แตน
อือ
อันเดียว
แล้วพี่ก้มเนี่ยแล้วมันก้มตาม พี่ก็เลยขึ้นขึ้นเออพี่ขึ้นไป
ไป
แล้วมันก็ลงมา
เอ่อ
ชนมันข้างล่างเลย
ดีเอ็นขอไลท์สองป่ะ
ทีเอ็นขอไลท์สอง
โอเค
ฮะมีดีเอ็นด้วยเหรอ
มีใส่มาหนึ่งใบ
อ๋อ
มีก็มีใบเดียวอะ
แล้วก็บอกไว้ด้วยไลท์
มีใบเดียวอะ
เออฟอร์ด
นี่มันเว็บมาผสมดีเอ็นนี่หว่า
พี่นึกว่ามันเบาๆ
ฟอร์ดเขาเล่นฟอร์ดอะไรกันวะ
ผมมาคิดว่าพี่ไม่เบา
มันก็เล่นได้ทั้งสองฟอร์ดอะ
อืม
เพราะพี่โดนอะพี่ไม่รู้สึกอะไรเลย
อ้าวแล้วฟอร์ทูไปไหน ไม่มีเลย อ๋อ ข้างหลังเหรอ
เป็นคนร้ายอะ
อืม แล้วแต่จะเล่นฟอร์ดอะไร
มาทำตัวเป็นดีอะ
ปกติพี่เป็นคนดีด้วยเหรอ
มันมีแต่ฟอร์ดวัน
ใช่
ฟอร์ทูอยู่ในกล่องไม่ได้หยิบ
ไม่เป็นไรฟอร์ดวันไปเลย
ฟอร์เรีย
ให้แวน
กูล้อเล่นไม่ใช่
อ๋อตกใจหมดนึกว่าฟ
ขนาด
ให้แวน
อร์ข้าง
ขนาดผมยังเห็นพี่มาตลอดยังทำหน้าอย่างเงี้ยเลยนะ
ให้แวนการ์ด
ยิ้มยิ้มยิ้มเป็นคนดี
อืม
เหนื่อยใจอะ
ฮะ
เหนื่อยใจอะ
เฮียมาก
โอ้ยแย่ว่ะ
ชั่วสุดๆเลย
คุณรู้เหมือนไม่รู้ตัว
โซบัสหนึ่งได้ได้พลังใช่ไหม
ใช่
ไม่ทำ
เอา
อันนี้ขอตีฮิตแล้วค่อยกดเทคหรือว่าไง
ตีฮิตก่อนค่อยกดเทค
อะ ตี
เท่าไหร่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
อ่า
มีมาอยู่
ยี่สิบเก้าอันนี้ได้เดี๋ยวเอามีดไปเลย
มิดโอเคคีออข้างหมื่นแปดสองคี
ปล่อยก่อน
อ่าคีอะผ่านเทิร์น
มือ
สามหกเจ็ด
เจ็ด เจ็ดคิดก่อน ตัดเหลือหก
โอ้โห ใบหนึ่ง
ประเด็กสอง
อืม ทิ้งไงดีวะ ทิ้งหน่อย
อะ ลงพัตบาทโทเค็นท่อนไม้
ลองมือทำไม
อืม
อืม
อะไร ผมก็แค่ขยับขา
ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ทำไม
เด้งออกมาอีกที
ฮะถือขวดน้ำเอาเอาขวดน้ำกูอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
อันนี้ดีกว่า
อ๋อ
ป้ายแหละ
เฮ้ยบ้านคนเดิมอีก
อืมไม่กาด
ฮะ
โคตรเกย์
คิแววพลังข้าง ไม่ออก
พี่สนใจไปดูหนังไหมพี่
ไม่เจอ
สิบสี่
ไม่เจอ
ยี่สิบสี่แวน
กูรู้หนังอะไรไม่เจอ
เป็นดี้
อ๋อคือดี
สองหมื่นสามสาม
อยากดูนะเอาจริงฉายตั้งเมื่อวานแล้ว
ผ่านเทิร์นแล้ว
อืมเอาแค่นี้
ถ่ายแล้วเหรอ
ฉายแล้วฉายวันที่สอง
เร็วจังวะ
ฉายวันที่สอง
เร็วเกินพี่ยังไม่รู้เลย
แตนแอนดรอ
เพิ่งฉายเมื่อวานนี่มันอยากไปดูนะแต่ไม่มีตังค์
ไลท์
มาแล้ว เล่นใส่คนอื่นมาเยอะท่านี้
เอาจริงก็อยากไปอยากแต่อยากพาพี่คิมไปด้วย
โดนเองละ
แต่ปัญหาคือพี่คิมต้องอยากให้พี่คิมเลี้ยง
ฟอร์ด วัน
ไม่ค่อยมีตังค์แต่ถ้าพี่คิมเลี้ยงแล้วก็พี่คิม
เล่นใส่คนอื่นมาเยอะท่านี้
มือเหลือกี่ใบ
หมดตูดแน่เดือนนี้
ใช่
หนึ่งสองสามสี่
ปกติถ้าหมดตูดอยู่แล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พอจบแข่งบาสพี่จะหางานทำ
เก้าใบ
ฟังจางจำคำกูไว้
โอ้ยทิ้งการ์ดสามใบเลยนะ
ถ้าเกิดมันไม่ได้นะ ก็ช่างแม่งมัน
ใช่
โอ้ย ผิดอัน
อืม แล้วตอนนี้พี่คิมทำอะไรอยู่
ทำงานปกติพี่
อืม
งานปกติ
งานเขา
เล่นใส่คนอื่นมาเยอะ
มันจะขายตัวเนาะ
มือเหลือเท่าไหร่นะ
เก้า
มันจะขายตัวเนาะ
เก้าเก้าเก้า
ไม่ขายตัว
เสร็จได้อีกสองตัว
นั่นมันพี่
ฮะ
นั่นพี่
ไม่ใช่กู
กิวโซบาสหนึ่งใช่ไหม
ได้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 ใจนึกว่าถอด
บวกหมื่น
นึกว่าถอดเกียร์สาม
โอ้โห จบเลยเดีย
เล่นใส่คนอื่นมาเยอะท่านี้ โดนเองละ
รู้สึกไงล่ะ
ยัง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 
เช็คอ่า เทคเมื่อตีฮิตหรือว่าตีเมื่อจบการต่อสู้อะ
เมื่อจบ battle
ไม่อยากจะสู้เลย
อ๋อจบไปเทิร์น
เลือกเทคหนึ่งอย่าง แต่สองอย่างข้างล่างนี้
งั้นพี่ใช้เทคล่างแล้วกันตี
อะเข้าลูกแรกปล่อยได้ปล่อย
คีแวนพลัง
ตาย ออแวน
โอ้ย ชิบหายละ
เอ้ย ไม่ออก
คิว ทิ้งมือสามใบ
ทิ้งมือสาม
อืม
มือเกินมานะ
โหใบแต่ละใบ
ทิ้งทิ้งตรงนี้
ฮะ
ทิ้งตรงนี้ตรงตรงนี้ให้เห็นด้วย
พี่เขาว่าโอ้รอดีเอ็นอะทิ้งการป้องกันทั้งหมดไปเลย
แตน ตอนนี้แวนมีสองคี
บวกหมื่นด้วย
บวกหมื่นโอ้โคตรโหดอะ
ทิ้งการป้องกันไปเลยพี่
มือเหลือกี่ใบ ฮะทิ้งการป้องกันเหรอ
เก้า ยังไม่ได้การเลย
พี่ทิ้งตัวเล่นไปหมดแล้ว
เออจะช่างเถอะ
กูไม่มึงกลับ
มือเก้าใบ
เป็นเฮียอะไรปล่อยกู
ยังไม่ได้การเลย
ใบ
ไม่ปล่อย
ปล่อยกูกินยาเกแถวนี้
กูปล่อยต้นไม้นะ
คนเยอะคนเยอะยาเก
กูจับกูเฉย
หมื่นแปดหมื่นแปดข้าง
เอาไปเลย
เดี๋ยวเสร็จ
อืม โยก
อ้อโยกด้วย ขึ้นมืออีกโอ้
ใช่
จบแล้วสองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม
ยืนเท่าไหร่ยืนสองสองปะ
เออสองสองหมื่นสามให้ห้าพันได้ แต่ไม่มีห้าพันเฮ้ย มีเนี่ย เอาละ
แวนตี
ลูกนี้แหละ เท่าไหร่วะ
เออสองหมื่นสามหมื่นสามสี่หมื่นสาม
สี่หมื่น
สองคิ
สี่หมื่นสามอืมปาดเหงื่อเลยสี่หมื่นสามอันนี้เท่าไหร่วะสองหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ดอันนี้สี่หมื่นสามสาม
ได้เดียว
นี่เหลือได้เดียวนะ
ได้เดียว
สามหมื่นเจ็ดสี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นสามได้เดียว
ได้เดียว อะ วัดเลยอ๋อเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวจะการรู้ต่อไปไม่ได้ละ
โอ้ย สองคีนะ
อืม วัดเลย
อืม
โอ้ยเอาวะ
ได้เดียว
ได้เดียว โอ้โห
ไอ้
มาขึ้น
เบดเว้ย
อืม
เลยตอนนี้
ทิ้งตามจากนั้นอีกสกิล
บ้านหนึ่งโซนหนึ่งสแตน
ถ้ามีมีวอลลอดในโซไหม
มีมีมี
โอเค บัสหนึ่งโซหนึ่ง
บ้านหนึ่งโซนหนึ่งสแตนบาร์ด้วยบาร์ด้วยบาร์ด้วย
วัดหนึ่ง โซนหนึ่ง
ลุกขึ้น
แล้วก็ลบลบหนึ่งได้
แฟน ก็ไม่เหลือแล้ว
ลบหนึ่ง ใช่
ไม่เหลือละ
ตีเลย
เท่าไหร่
ไม่ไม่บวกหมื่นใช่ไหม
ไม่
ไม่บวก
ไม่บวกก็สี่หมื่นสามเท่าเดิม
บวกไม่บวก
สองเจ็ดอะ อยู่
ผ่าน
สามเจ็ดสี่หมื่นเจ็ด
โอเค
เฮ้ย เกือบตายเอ็ว่า
โอเค รู้ผลแพ้ชนะ
ชิบหายละ
มือกี่
สี่
สี่
ไม่ก็ตัวสี่อยู่แล้วล่ะ
Come on bro
เฮ้ย ยกสองเหรอ
อันโซ คิดกันโปรเทคไหนดี อืม โยมี่ไปเลยซันเกสึบานหนึ่งก่อน เทคฮันโซ กินสอง ยกทั้งบอร์ดขึ้นมือ
อืม
ทิ้งมือห้าใบ
ฮะ
เอ้ย ทิ้งมือสองใบพูดผิด
ทิ้งมือห้าใบ
นึกว่าเต็มบอร์ด ลืมลืมลืมจริงๆมันต้องกระจายโปรเทคนี้ ลืม
อะ
ดีปะวะอืมอย่างนี้แหละ เล่นผิดแล้วแหละ
เอาไว้กลางอย่างเดียวแล้วนะ
เฮ้
เฮ้ย ไม่นะ
ลงไปบวกเลย
ท่านี้นี่เล่นได้ตลอดจริง
อืม
อืม
มีสามเดือนปล่อยได้อยู่
เก็บไว้กาดดีไหมตีไม่เข้าด้วย อืม เนี่ย ลงโทเค็นอย่างนี้ดีกว่า
ๆ โอ้แต่ว่าคนลงไปแล้วอ่ะ
เอออะก็ได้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 
ลงไปแล้วอ่ะ เออ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อะไรวะ
ตี
พูดไหม
บูดิเหลืออะไร
ทีเดียวนะตอนเนี้ย
ทีเดียว
ไม่กาด
แน่ใจแล้วพี่
ยูเอาไว้ยขอต่อชีวิตไปได้สักหนึ่งชีวิตก็ยังดี พลังให้สังเกสึ
อ่า
ฮึบดอเว้ย
รอ พลังไหน
โยนให้สังเกสึ
โอเค
อืมไม่เจอคี
โอ้ยไม่เจอ
ไปเลย
เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ข้างเนี้ย
มาสาร
กาเถอะพี่
มหาศาล ยี่สิบเก้า ตอนนี้ไม่เจอทิกเกอร์ก็ยี่สิบเก้า สองหมื่นแปดโอ้โห ขาดพันอะ
อืม ตี
ปล่อย คีเดียวนะ
แต่ถอดตัวเลยเดี๋ยวตีไม่เข้า
เออคีเดียวเปล่า
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
คีเดียว โอเค รับ
ใช่ทีเดียวผ่านละ
มันเอาหมด
ตีไม่
แดน
ก๊อกเลยเว้ย
ตายเว้ย
แอนดรอ
มันเอาหมดก๊อกเลยเว้ย
ตีไม่ตายเว้ย
มือเหลือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก
หกใบ
อืม แวนก็ตีได้สามรอบเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
ไม่มีตัวเล่นเลย
ก็ยังหนักอยู่ดี
ตัวเรียกมีบอกว่าวะ
ตัวเรียก
ไม่เอาไปทิ้งดีกว่า
ไป
กดเทคอะไรก่อน
ได้หมด
ตีใช้ skill นี้อ่าพอ stand ปุ๊บก็ค่อย blast soul blast
ใช่
ตีเลย
สามหมื่นสาม
ใช่
เจ็ดแปดโคตรแรง
สามหมื่นสาม
คิดก่อน ขอคิดแป๊บ
สามสาม
ว่าจิตแปดอืม คิดก่อน คิดหนัก คิดหนัก มือพี่สามใบใช่ไหม
บางครั้งเสียงแทรกทุกวินาทีก็น่ารำคาญนะเนี่ย
ใช่
ฮะ
เสียงแทรกตลอดนี่ก็น่ารำคาญนะเนี่ย
ใช่
ทำใจที่เอกลักษณ์ช่องนี้
หยุดอืมสามเจ็ดสามเจ็ด อันนี้เท่าไหร่นะ
ได้เดียวสามสาม
อีกห้าพันพอไหมอีกห้าพันก็เป็นอะไรวะ
สามสามแต่สามเจ็ดสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สองพี่ตีสามเจ็ดสี่เจ็ดถ้าได้เดียวได้สี่เจ็ด
อะไรเดียวอะ
อืมห้าห้าพันก็ยังไม่ห้าพันก็ยังได้เดียว
ห้าพัน ขออีกหมื่น
ใช่
อืม
เหี้ยหงุดหงิดว่ะเหี้ยหัวโขกคน
เฮ้ย
เดี๋ยวเกิดคดีฆาตกรรมพี่
เอาไป สองได้
สองได้
อย่าเลย
เอาเลย ดอเว้ย
ออแวนมันต้องออแวนแล้ว เอ้ยดออแวนแต่มีสี่นี่
เฮ้ยเข้าเว้ย
มีสี่แดม
อ้าวมือเกิน
อะ
โอ้ย ฮันโซ
กิวเทคล่าง เออทิ้งมือสามใบใช่ไหม
ใช่
โอ้ มือเหลือ
ห้า
โอ้โดนเกย์ซะแบบ
ทิ้งตัวเล่นเลยเลย
พี่ไปตั้งเท่าไหร่
ทำไมอะคืออะไรอ๋อตะเกียบ
ดูดิ
กาดทันรู้เว้ยรู้งี้ไม่กาดดีกว่า
ทิ้งสามสแตน
อืม
ตี
เป็น
ได้ทิกเกอร์สองลูกอะสามสามสี่สามห้าสาม
ห้าสามหนึ่งได้สามสองเอ้ย เออสามสองสี่สองห้าสองอันนี้กี่ได้
พี่เหลือได้เดียว พี่ตีห้าสาม
อันนี้ห้าสองยัง
ห้าสองยังเข้าอยู่
ได้เดียว วัดเลย เอ้ย
โอ้ย ไม่เจอ
ไม่เจอเว้ย
สกิลบัสหนึ่งโซหนึ่ง
มือสี่ปะ
เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ
มือกี่ใบ
มือห้า
เกิน ลุกไม่ได้
จบแล้วเพราะมึง
เสร็จ เสร็จโจร
เพราะมึง จบเทิร์น
บอกว่าใครนะ
กูได้โดนทำให้มือกูเกินเลย
เอาเธอแล้วจัว
ใช่
จัวไร
เออ ต้อง
คองโกอีกทีหนึ่ง
จบแล้ว มือเหลือเท่าไหร่
อะไรน้องมึงกลับมาไง
มือเหลือสี่
น้องมึงกลับมา
อยู่ข้างนี้ดีกว่า
ฮะ
น้องมึงกลับมา
น้องกูไม่มังเลยวะเนี่ย
ฮะ
จริง ไม่รู้มันขี้เกียจแล้ว
มือเหลือสี่
เอางงงงจังหวะนี้งง
อืม แล้วก็
กูเลี้ยงให้สวยๆมึงก็ตายละ
เบรฟ
เพื่อ
เบรฟ
เบฟละ
เบรฟเลยตี
เท่าไหร่
เท่าไหร่วะสิบเจ็ด
กูมีวัดกูมีประวัติชาวโชดแล้ววะทำไงดีอะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ใช่เบรฟละ
ข้างนี้เท่าไหร่
แรง
ห้านะ
มาสาม
ห้ามห้ามพิทักษ์เปล่า
ห้ามพิทักษ์โหเพราะโซมีเกรดสามสามารถถอดได้
มาฐานยี่สิบเจ็ด
ตะกี้ไล่ลงมามือเหลือสี่ยังพี่
เนี่ย
โอเค
ยี่สิบเจ็ดสิบสามสิบสาม ยี่สิบแปด
ลูกหนึ่ง
ผ่านได้แล้ว ลูกเดียวไหม
เอ้ยออเวนจัว
โอ้โห จบแล้ว
เอ
เออตุย จบแล้ว
จบคลิปเลย
ตาย
เล่นไม่เป็นน่ะ